ของแม่น้อยฝากให้นะคะ คือว่า
ครับ
เนี่ย
ครับ
โอเคค่ะ เดี๋ยวเราจะเดินกลับบ้าน
พับอีกแล้ว
แม่ไปนอนแล้วเด้อ
เสื้อผู้ไทยนะคะเนี่ย
เสือไปนอนแล้วนะโอ้โอ้ ค่ะเดี๋ยวเช้า
โอ้เราก็อยู่อยู่นี่เนาะโอ้เนาะ นี่เสื้อผู้ไทยคร
สวัสดีครับผมสวัสดีคัรับสวัสดีครับ
บ อันนี้ก็กางเกงนะคะ จะใส่ด้วยกันเนี่ย
โอ้ยขอบพระคุณหลายๆครับผม
จ้า
ทั้งเสื้อทั้งกางเกงเนาะนี่เนาะ
จ้าหนึ่งชุดชุดผู้ไทย
โอ้
แบบใหม่เป็นไหมด้วยตัวนี้ไหมไหม ไหมอะไรนะ
โอ้เดี๋ยวนี้คุณป้าอย่าอย่าเพิ่งใส่ก็ได้เบิ้งเบิ้ง โอ้
โอ
ขอชื่นช้มก่อนโอ้ยคักไปนี่เนาะ
เออ
โอ
ไม่มีใคร้ได้มีเจ้าได้เด้อ ฟอนนี่โอ้
ใส่เลยนะ
ยชุดนี้นี่ นั่นเห็นไหมเออใส่แล้วก็ถ่าย
โอ้คักเลยนี่เนาะ
อืมเอาสิ
<laughs> ป๊าดคือแท้
โอ้ยคือเนี่ยเนาะเจ้า
ฮะ
คือแท้เนาะ
นี่ ทำไม เลือกให้เป๊ะเป๊ะเลยเนาะ
ขอบคุณหลายๆครับโอ้ยพอดีเลย
อืม
เจ๊เลย
จกกระเป๋าด้วยเด้อ
โอ้ได้กะ เกี่ยวเลยบัดนี้
เอาจกกระเป๋าบ้างดู มันกระเป๋าตันนี่มันยากเด้อเจ้า
โอ้ ได้การเลย
ไปซ่องกระจกนี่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 
ป๊าด
ซ่องกระจกบ้างนี่
ฮะ โอ้โอ้โอ้
นี่ตัวนี้ได้
ครับผมโอ้ยังไม่ทันได้ใส่เสื้อเลยนี่เนาะ โอ
อะไรจะปานนี้เนาะลูกก็สวมเข้าไปเลยไม่ต้องแกะกระดุม
้ ครับครับ
อืมแกะแกะเม็ดหนึ่งเนาะ ถ้าสวมไม่ได้ก็แกะเม็ดหนึ่งนะคะ
มีมีโอ้มีเม็ดหนึ่งนอนอยู่นี่เนาะ
จ้า
ได้ได้โอ้ขอบพระคุณหลายๆคุณป้า แต่แต่ผมขอเบิ่งก่อน
โอ้ยแกะกระดุม
กระดุมเพิ่นเป็นยังไงโอ้ผู้ไทยอย่างดีตัวนี้เนาะ
ก็เจ้ายังไม่มีชุดมันเป๊ะเลยโอ้
โอ้ยได้การเลยบ้าน
พอดีเลย
หล่อเลยของแม่น้อย้นะคะของแม่น้อยจ้ะ
โอ สุดยอด ของแม่น้อยเนาะ
จ้าโอ้ยเจ้าคือหล่อแท้
โอ้ยได้การนะครับผม
เจ้าไปซ่องกระจกนี่เจ้าตื่นเลย เออ นี่
ว้าย <laughs> โอ้คักขนาดเลย
เข้าไปในบ้านไป
เข้าทางเลยบ่นี้โอ้
ไปซองลงไปมัน
ได้การ
บ้านนี่มันก็
โอ้นี่ก็ได้การแล้วครับ
ชัด เนอะ
โอ้ย โอ้ยขอบคุณหลายๆครับเอ้ย ขอบสาธุเด้อนะครับของแม่น้อยเนาะ
จ้าของแม่น้อยอยู่อยู่กรุงเทพบ่
ครับผม
กรุงเทพ
อยู่กรุงเทพเนาะ
อ๋อครับผม ขอบพระคุณนะครับแม่น้อยนะครับที่
จ้า
ได้นำเสื้อกับกางเกงเนาะ เป็นชุดภูไทยเป็นชุดผ้าฝ้ายเนาะ
จ้าไหว้หลวงปู่แล้วก็
เออ ครับผม
แม่โสระพี
ครับผมขอบพระคุณเพื่อนหลายๆที่เพื่อนได้ เอ่อมอบเป็นเอ่อกำลังใจให้กับไทยบ้านนอกนะครับ ผมผ่านทางของคุณป้าคำใสเนาะ
จ้า
ครับผม
อันนี้กระเป๋าข้างบนนี่กระเป๋าเงิน
โอ้ครับผม
กระเป๋าข้างล่างนี่กระเป๋าทอง
โอ้ยขอบคุณหลายๆ
กระเป๋าตัวนี้กะกระเป๋าทรัพย์สินเอ้
โอ ยนะครับ
อ
ผมโอ้ยดีอกดีใจเด้
คือว่าพระพุทธพระธรรมพระสงฆ์ครบหมดค่ะ
โอ้ยสาธุนะครับ
เงินทองทรัพย์สิน
ครับผมมาว่าอุดมสมบูรณ์ครบทุกอย่างเนาะ
จ้า จ้า
ในนามของไทยบ้านนอกนะครับขอขอบพระคุณนะครับ ทาง
แม่น้อย
แม่น้อยนะครับ ที่เป็นกำลังใจให้กับทางไทยบ้านนอกนะครับ ผ่านทางคุณป้าทำคำใสนะครับ
จ้า
ผมก็ขอบพระคุณนะครับ ผม
ป้าคำใสเป็นสะพานให้เพิ่น
ครับผม
สะพานก็สะพานอย่างดีสะพานเหล็กเลยค่ะไม่ผุไม่พังค่ะ <laughs> จ้า
<coughs> ครับผม ขอบพระคุณหลายๆครับ ก็ขอนะครับ คุณพระพุทธคุณพระธรรมคุณพระอริยสงฆ์เนาะรวมถึงนะครับ ผมอำนาจสิ่งศักดิ์สิทธิ์นะครับ ผมของ พ่อปู่
ปริจิตเรา
ครับผมพ่อปู่ยศสุวรรณนาคานะครับ แล้วก็องค์พ่อปู่ปริจิตนาคานาคราชนะครับ
ปริจิตแล้วก็
ผม
ย่าโสระพีโสรดา
ครับยาสรพียาสรดานะครับผมอำนาจสิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งหลายที่อยู่ใน
ที่สถิต สถิตอยู่ตรงนี้
พื้นที่บริเวณนี้นะครับอำนวยอวยพรนะครับให้ทาง คุณป้าน้อยเนาะ
จ้าคุณป้าน้อย
ให้เพื่อนมีความสุขความเจริญนะครับ เงินทองไหลมาเทมาครอบครัวอยู่เย็นเป็นสุขหน้าที่การงานเจริญก้าวหน้า มีความสุขกายสุขใจตลอดไปด้วยเถิดนะครับ ผม
จ้าคุณแม่น้อย
สาธุ ครับผมขอบพระคุณหลายๆนะครับ
จ้า
สวัสดีครับ